เวลาเซตหลังวาล์วครับเพื่อนๆเราจะคุยกันที่ lift cam เนาะเวลาเราวัด cam ก็จะเป็น lift cam แต่วันนี้เราจะคุยกันที่ lift วาล์วนะเน้น lift วาล์ว สวัสดีก่อ รอมานานแต่มาแล้วนะเนี่ย สปริงวาล์ว HII สปริงวาล์วตัวแข่งครับลวดเงาเงาแบบนี้ แล้ววันนี้จะมาให้ detail ว่าหลายๆคนถามว่าสปริงวาล์วผมมีความแข็งกี่กิโลมีความยาวเท่าไหร่แล้วก็ข้อดีเป็นยังไงนี่มาดูกับเครื่องมือวัดเลย สปริงวาล์วเราครับเป็นลวดญี่ปุ่นและ กรรมวิธีการผลิตแบบญี่ปุ่น ลวดญี่ปุ่นใครก็พูดได้ครับแต่วิธีการทำการอบเนี่ยสำคัญดูลวดเงาๆแบบนี้ เวลาร้อนไม่เสียทรง ความโตของลวดอยู่ที่ สองจุดเก้า ความยาวของลวดอยู่ที่ สามสิบแปด จุดสาม แล้วกันจุดสองเจ็ดจุดสองแปดอ่ะ นี่จุดสาม ขดลวดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า แอล ซึ่งหกขดกว่าๆเวลานับขดกันอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ข้อดีของสปริงเราก็คือว่าเวลามันร้อนแล้วไม่ล้ามีอายุการใช้งานที่นานสำหรับคนที่เคยใช้อยู่จะรู้เลยว่ารับรอบได้สูงมากๆแล้วก็มีอายุใช้งานไม่ว่าจะเป็นรถแข่งรถทริปเนี่ย จ่ายแล้วคุ้มอ่ะอ่าวันนี้จะพามาดู detail ว่า รายละเอียดของมันเนี่ย มีเท่าไหร่กิโลมีกี่กิโลฟุตปอนด์ เวลาเซตหลังวาล์วครับเพื่อนๆเราจะคุยกันที่ lift cam เนาะเวลาเราวัด cam ก็จะเป็น lift cam แต่วันนี้เราจะคุยกันที่ lift วาล์วนะเน้น lift วาล์วนะครับเพราะกระเดื่องมีอัตราทดจากสมมติว่า cam หกจุดสอง จะยกประมาณเก้า เก้ามิลกว่าๆ เก้าจุดสี่ ของ lift วาล์วฉะนั้นเราจะยก lift วาล์วสิบมิลเป็นที่ตั้งมาดูกันนี่ เวลาใช้งานจริงก็ต้องมีแหวนเวลา test ค่าความแข็งก็ควรจะต้องมีแหวน สปริงแหวนบนล่าง หนึ่งมิล ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า โดยปกติเซตหลังวาล์วสามสิบสามเนี่ยเพื่อ grip lock สองมิลก็อยู่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดคือใต้รีเทนเนอร์เลย ยี่สิบห้ากิโลฟุตปอนด์ ระยะวะยุบเนี่ยถ้าสามสิบเอ็ดแล้วบวกลบสิบมิล สามสิบเอ็ด ยี่สิบหกจะเป็นระยะที่ การทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แคมชาร์ป สี่สิบเอ็ดกิโลฟุตปอนด์ที่ยี่สิบหกมิล ห้าสิบห้า กิโลฟุตปอนด์ ห้าสิบหก กิโลฟุตปอนด์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิล นี่คือ max lift เลย นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย สปริงวาล์วเรานั่งยัง ยังครับ สปริงวาล์วเราสามารถ นี่ยุบได้ถึงเนี่ย อันนี้นั่งแล้ว สิบเก้าจุดห้า ไม่ error ครับ นี่ ฉะนั้น ถ้าคุณไล่หลังวาล์วเป็น คุณได้ข้อมูลนี้ไปคุณจะรู้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ค่า error เวลาร้อนเนี่ย ไม่เกิน หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า มิลนะ สปริงวาล์วครับ มีความสำคัญอย่างมาก บางทีการวัดค่าสปริงของสปริงต่างๆเนี่ย อาจจะได้กิโลที่เท่ากัน แต่เราเป็นคนวัดเราจะรู้เลยว่า feeling ของการกินกำลังเครื่องยนต์ของการขดลวด แล้วก็ ชนิดของลวดเนี่ย สปริงบางบางชนิดมีความแข็งที่เท่ากัน แต่มีความกระด้างกระเดื่องใน เวลามันกดลงไปแล้วเวลาถีบกลับ ซึ่งมันมีผลมากกับรถรอบสูงและรถที่ต้องการ performance สูง ฉะนั้นรายละเอียดพวกนี้ครับ ในสปริงวาล์วทู เก็บมาให้หมดแล้วจิโก